ที่นี่มืดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน
แต่ย้าย หรือยังอ่ะ
หนูก็จะไม่พอแล้วตอนเนี้ย ว่าจะฝากพี่แจนซื้ออยู่ เฮ้ยมันมันจะเปิดไหมอ่ะ มันมันปิดเลย ที่ตึกเขียวๆอ่ะ ว่าวันนี้ ร้านเกาหลีก็ปิดอ่ะ ปีใหม่ มืดแล้วที่นี่มืดแล้วที่ไทยมืดอย่าง เออมันปิดมันปิด ว่าไม่น่ากลัวขนาดนี้อ่ะ ตกไปคือตายเลยนะ งั้นซื้อแค่น้ำในเซเว่นแหละจบ ผักกินเท่าที่มีนะคะ ไม่ใช่กระหล่ำ
ตลาดโอเคอยู่
<laughs> กับวุ้นเส้น ผักที่เมโทรก็ไม่มีอะไรเลย พิซซ่าไง สวัสดีค่ะ
สวยเนาะ
อ๋อคนหายไปไหนหมดสัญญาณหนูแย่ใช่ไหมคนก็เลยออก
สวยต้องแกล้งจะแบบ
ยังไม่ได้แก้
ซีโทรมาหาเพื่อนถูกอ่ะ วางแผนชั่วอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนกวาย
อะไรหรอ
พี่พี่เกียรติ อยู่ในเกียรติเลยบอกว่าโทษแล้วก็วางแผนชั่วกัน
เฮ้ยคนนั้นสวยจัง
Amazing อ่ะ
Spotify เหรอ ปะ
สาวก็ไม่สาวก็ยังไม่ขึ้นเด็กกันสุดเลยหรอ
ใช่จ้ะ
อยู่เลย อยู่นอกบ้านก็เป็นภาษา
ฉันจะอ่านหนังสือฉันบอกเธอแล้วเธอได้เอา iPad มาให้ฉันไหม ฉันจะพยายามไม่ประสาท <laughs> มีน้องแมว
บางวันที่ ไม่ใช่ อยู่ต้องกัด
เรื่องนี้ยังทำไม่เสร็จยังไม่เสร็จเลย ขอทำน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มสูตรของฉัน คนดูตรงนี้ไปก่อนนะคะ
เจ้าของบ้านทำเป็นละกันนะ
ไม่เป็นไรฉันบอกบางทีไปแล้วว่ารอล้างจานก็พอ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ไปกินแล้วไม่อร่อย
สวัสดีค่ะ สัญญาณโอเคขึ้นยังคะ ลองมา น้ำจิ้มไก่อื่นไม่อร่อย มันต้องเป็นแม่คนเราว่าเป็นสปอนเซอร์ระเบียบวาทะศิลป์ เปลี่ยนทันไหมเมื่อกี้คัดนะ สวัสดีค่ะ พวกนี้ จิ้มเนื้อ ดีอยากได้ดีด้วยอ่ะ อืม ไม่ให้ดีเรียกเพี้ย กิน มันไม่เผ็ดอ่ะ อืม